หนูร้อนค่ะแม่ หนูร้อน แม่หนูร้อน นี่คือคำเว้าของลูกสาวนะครับที่แพรวพราวนะครับ เราได้เว้าง่ายๆก็คือเป่าผมให้ลูกเนาะครับเนาะ ซึ่งมันก็บ่มีหยังหลายดอกครับ แค่บอกว่าร้อน แค่นี้คนก็เอามาเว้าเนาะครับ ทำให้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นว่าสงสารน้องอีหลีนะครับ เออ คือไผก็เคยเป่าให้ลูกคือกันว่ามันร้อน เออ เมื่อลูกบอกว่าร้อน เป็นหยังคือบ่เซาเนาะครับ ก็หลายคนนะครับ เอามาเปรียบเทียบนะครับ กับผู้ใหญ่บ้าน เออ เว้าง่ายๆว่าตอนนี้คือดราม่ายังบ่ทันหยุดเด้อครับ แค่เป่าผมนี่ก็เอามาเว้าได้เนาะครับ ซึ่งเพจใหญ่นะครับ เพิ่นได้เอาออกมาโพสต์วางสิครับ ดราม่าไม่พัก เออ แล้วก็เป่าผมให้ลูกจนร้อง ร้องเสียงหลง โซเชียลติ่งหนักเปรียบเทียบผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเหตุการณ์เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยว อย่าเพิ่งตัดสินจากเศษเสี้ยวที่เห็น เพราะเชื่อว่าแม่ก็ต้องรักลูก บ่น้อยไปกว่าไผเนาะครับ นี่คือเรื่องเล่าวที่เพิ่นเอาออกมาโพสต์กันมาเว้ากันนะครับ โพสต์แล้ว โอ้คนเขามาคอมเมนต์บักอย่างหลายเด้ครับ ต่างคนนี่ ต่างมองว่าผู้ใหญ่บ้าน เออ ที่เป่าผมให้ลูก ลูกคือบ่ฮ้อง ซึ่งอาการ เอ่อ ในคลิปนั้นเนาะครับเนาะ มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ผู้หนึ่งก็เฮ็ดด้วยความอ่อนโยนประณีตเนาะครับ ค่อยๆเฮ็ด เอ่อ มันก็มองว่าเบิ่งความเอาใจใส่ของผู้ใหญ่บ้านนี่มันหลายแรงนะครับ เฮ็ดด้วยความพิถีพิถันเนาะครับเนาะ เฮ็ดแบบใจเย็นน่ะ อืม ละเอียดนะครับ แต่ว่าซึ่งอีกคลิปหนึ่งที่เอามาควบคู่กันนะ ซึ่งมันแตกต่างกันเหลือเกิน ที่บอสผู้หญิงที่เราเฮ็ดนั่นนะครับ ซึ่งสยายผมแล้วก็เป่า แล้วก็มัน มันฮ้อนเนาะ ฮ้อนเด้ครับ บ่แม่นว่าบ่ฮ้อนเด้อใดนี่ อืม บ่ฮู้ว่าเปิดเบอร์ใดล่ะครับ เอ่อ ให้ลูกเนาะ ซึ่งมันก็ดังวือวืออยู่หั่นละ ลูกก็บอกว่าหนูร้อน หนูร้อน ก็ทังใส่คือเก่าล่ะครับ อืม คนก็เลยมองว่า เอาเป็นหยังมันคือเป็นจั่งซั้นเนาะครับ ส่วน บอกว่าหลายๆคนก็มาให้กำลังใจเออว่าแม่ก็ฮักลูกซุคนนั่นล่ะบ่อยากให้ฮ้อนดอกจั่งซี้เนาะครับเนาะ แต่ด้วยคลิปมันก็ฟ้องมันก็เฮ็ดให้คนเห็นคนว่าได้ครับ ซุอย่างนี่มัน มันหลายอย่างหลายแนวเนาะครับความคิดนานาจิตตังซึ่งผู้ใดมีความคิดที่บ่มักแล้วบอกเลยมันเฮ็ดอิหยังก็ผิดครับ อืมแม่นไอก็ผิด เพราะถ้ามันมีอคติต่อกันแล้วเนาะครับเนาะ ส่วน ผู้ใดสิคิดจั่งใดอันนั้นก็แล้วแต่นะครับเนาะในมุมมองของไผของมันดอกเฮาสิบ่ว่ากัน เพราะมันมีสิทธิ์ที่สิมองได้ครับถามว่ามองแล้วเออถ้ามันน้องฮ้อนน่ะสมควรหยุดบ่หรือว่าเป่าแค่ลมเออได้บ่จั่งซี้เนาะครับมันก็ได้เออมันบ่จำเป็นต้องไปเป่าถังแล้วก็ โชว์โซเชียลดอกครับว่าเฮ็ดแบบนี้มันฮักลูกหลายเออ มันก็บ่แม่นเนาะครับว่าอยากดูแลลูกบ้าง มันบ่แม่นมันเป็นสิ่งที่ ละเอียดอ่อนอยู่นะครับ อืมมันเป็น มุมมองล่ะ โซเชียลมันมีทั้งดีและก็บ่ดีสามารถที่ให้มองได้นะครับว่าแม่นคุณสิเฮ็ดดีปานใดมันก็บ่ดีแล้วครับเออณตอนนี้นะที่คนหลายๆคนมองหรือว่าเออคนก็มองว่าสนับสนุนดีคือเก่าเออเฮ็ดอิหยังก็บ่เป็นหยังว่าฮักลูกเฮ็ดส่ำนี้หนึ่งบางคนก็ว่า เป็นหยังคือสิไปยากนำแท้เนาะครับเนาะว่าเฮ็ดให้ลูกซื่อๆจั่งซี้ลูกร้อนมันก็บ่เป็นหยังดอกเออ มันก็บ่พอตายญ้อนดอกจั่งซี้ก็ว่าก็มีนะครับเนาะโอ้คอมเมนต์บักหลายเด้อครับนี่เกือบ ห้าพัน เด้อครับพี่น้องไปไล่เบิ่งโลดเด้อมันหลายแนว คนก็มองว่าเออเบิ่งโลดว่าความใส่ใจในการดูแลลูกต่างกัน เออแม่เป่าหนังศีรษะน้องโดยตรงพ่อเป่าตรงเส้นผม เฮาเคยเฮ็ดเป็นประจำมันก็สิติดนะครับมันก็สิได้รู้ว่าเออเป่าหม้องใดลูกสิบ่ร้อนลูกสิ บ่ให้ เกิดอาการ แบบใดหรอหงุดหงิดร้องไห้จั่งซี้เนาะครับ มัน มันมองหลายๆแนวเนาะครับเนาะ บางคนก็ว่ามันร้อนจริงๆนะแม่ก็ยิ้มให้กล้องอยู่ได้ที่บ้านต้องปรับโหมด ลมร้อนกลางๆหรือว่าลมเย็น ลมร้อนเป่าช่วงปลายผมสงสารลูกจริงๆนี่จั่งซี้ล่ะครับผู้เพิ่น เป่าประจำเนาะใช้ไดร์ประจำมันก็รู้เองครับว่าสิใช้ความร้อนเออแรงขนาดใดเนาะครับเนาะ ซึ่งไดร์มันก็ร้อนอยู่แล้วนะครับหลายคนเคยถืกเบิดเคยเป่าล่ะครับเอ้าอืมบางคนก็ว่าบ่มีหยังลงคลิปตลอดเฮ็ดอีหยังก็ ลงเบิดซุอย่างซุแนว เนาะครับเนาะ มันอย่างที่ว่าล่ะครับคลิปโซเชียลมันเร็ว บางคนก็ เฮ็ดซุอย่างซุแนวก็เอามาลงแหมเออก็บ่เข้าใจคือกันเนาะครับเนาะเอาก็ว่ากันไปผู้มักลงก็ลงครับบางเทื่อคนเว้าคนว่าหยังก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับเพราะว่าหยังมันมีคนฮักคนซังมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มันสิให้เพิ่นมาฮักสู่ผู้สู่คน มันก็เป็นไปบ่ได้ ในคอมเมนต์นะครับหลักๆเพิ่นก็บอกนะครับว่าฟังลูกบ้างแหน่เอออย่าสะยิ้มหลายใส่แต่กล้องนั่นย้านคน ว่าหน้าบูดหน้าบึ้งบ่โอ้หลายแนวเด้อครับนี่นี่บางคนก็บอกว่าไปยากหยังนำเพิ่นอีกบาดนี้ เรื่องของเพิ่นจ้าอย่าไปทุกข์แทนแล้วก็มาสวนกลับกันหลายเด้อครับบอกว่าสิบ่ให้วิจารณ์ ถ้าตัวเองบ่ถ่ายลงโซเชียล บ่เคยเป็นทุกข์นำเพิ่นดอกนั่นล่ะอยากสร้างภาพหลายกลายเป็นขายหน้าตัวเอง ผู้ใหญ่บ้านเขาแค่ใส่ใจบ่ได้เสแสร้งไง บางคนนะครับบอกว่าน้องเป็นเด็กที่ฉลาดแล้วก็เก่งมาก แล้วก็แววตาเบิ่งสดใสณตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้น่าเสียดายบรรยากาศแบบนี้ คงเป็นความหลัง แล้วก็เก็บเป็นแค่ความทรงจำแล้ว ขณะที่อีกคน ยังเด็กมากจนบ่อาจสิรับรู้อิหยัง แค่เพียงเสี้ยวของความคิดอาจส่งผลต่ออีกหลายคน นี่แหละครับคนเขาเขามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างหลายนะครับคนก็สิมองว่าความ ดูแล เอาใจใส่ นะครับของ ผู้ใหญ่บ้านนี่ มันดีกว่าฝ่ายหญิงบางคนนะครับก็บอกว่ามีแต่มามาจ้องจับผิดเนาะอืมบอกว่าสู้ๆนะแผ่วๆนะครับซึ่งหลายคนก็ มองต่างกันเนาะครับเนาะอยู่ที่พี่ใดสิมองล่ะครับเนาะอันนี้มันก็แค่เพิ่นเอามาเว้าเพจใหญ่เพิ่นมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเขาเปรียบเทียบกันเนาะครับเนาะแต่สิ่งความเป็นจริงแล้ว ไผก็ฮักลูกนั่นล่ะครับเอ่อแต่ว่าสิ อาการเอ่อการเฮ็ดแบบใดเนาะครับรุนแรงหรือบ่รุนแรงนั่นก็อีกส่วนหนึ่งแต่หลายคนมองมันเป็นแบบนี้นะครับโซเชียลเฮ็ดให้ดีก็ได้เฮ็ดให้อันตรายก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเด้อให้ระมัดระวังในการใส่โซเชียลให้ดีครับ